สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรายการเพื่อนคู่ใจผู้ปกครองนะครับ วันนี้ผมดรพิรุณศิริศักดิ์นะครับ ก็มากับพี่เอมนะครับ นักจิตวิทยาของเรานะครับ แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ ซึ่งจะเข้ามาร่วมพูดคุยกับพวกเรานะครับ ในฐานะผู้ปกครองนะสวัสดีครับครูแตง
ค่ะสวัสดีค่ะคุณแตงนะคะ
โอเค วันนี้นะครับครูแตงเข้ามาในฐานะคุณแม่ลูกสองนะครับ ซึ่งแน่นอนจะต้องมาปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการใช้สื่อสังคมออนไลน์ของลูกแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวเราให้คุณแม่นะครับกับนักจิตวิทยาได้พูดคุยทักทายกันหน่อยนะครับ เชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่แตง
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะจริงๆขอเข้าประเด็นเลยแล้วกันนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะอยากจะถามคุณแม่แตงว่าตอนนี้คุณแม่แตงมีลูกอายุเท่าไหร่บ้างคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ตัวเองมีลูกสองคนนะคะคนโตนี่อยู่ป ห้าอายุประมาณสิบขวบค่ะส่วนคนเล็กนี่ก็อยู่ปสองอายุที่แปดขวบค่ะ
อืมแล้วคุณแม่คิดว่าทุกวันเนี้ยค่ะสื่อสังคมออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะมันมันมาสำคัญกับลูกๆของเรายังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยคือเข้ามาแทบจะในชีวิตประจำวันของเขาเลยนะคะจริงๆทั้งสองคนเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเด็กเสพสื่อเยอะเลยเท่าที่เราสัมผัสนะคะทั้ง TikTok ทั้ง Facebook ทั้งทั้งอะไร YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะค่อนข้างเล่นเพียงแต่ว่าพอด้วยคนโตด้วยความที่เริ่มเป็นสาวอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มมีกฎกติกาให้เขานิดนึงเพราะด้วยความที่สมัยนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะคะก็จะค่อนข้างมีเรียกว่าอะไรมีกฎกติกาให้เขานิดนึงในการเข้าท่องสื่อออนไลน์ค่ะ
อืมค่ะก็ฟังดูเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะว่าเอ๊ะแล้วกฎที่คุณแม่ใช้ในบ้านเนี่ยคุณแม่ใช้ยังไงบ้างคะ
ค่ะตอนนี้เราก็มีการพูดคุยกันค่ะในเรื่องของเวลาในการที่จะเข้าไปในเล่นออนไลน์นะคะยิ่งเป็นช่วงปิดเทอมเนี่ยก็เวลาว่างเขาจะค่อนข้างเยอะเราก็จะกำหนดว่าโอเควันหนึ่งเราให้คุณเล่นได้แต่ว่าต้องให้ให้แม่กลับบ้านก่อนนะให้แม่กลับบ้านก่อนแล้วคุณสามารถเล่นได้เพียงแต่ว่าคุณก็ต้องดูเวลาว่าอ่ะโอเคหนึ่งชั่วโมงแล้วเราให้เขาหนึ่งชั่วโมงถ้าเป็นวันธรรมดา นะคะในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยคุณจะบริหารจัดการยังไงคุณต้องเคลียร์ตัวเองให้เสร็จก่อนนะแล้วก่อนนอนโอเคเราจะให้เวลาคุณเล่นได้ นะคะอันนี้ก็เป็นช่วงวันธรรมดาแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะฟรีนิดนึงโอเคคุณอยากเล่นเล่นไปแต่เราให้คุณแค่วันละสองชั่วโมงนะคุณบริหารจัดการเองว่าคุณจะเล่นยังไงจะท่องสื่อยังไงหรือการเล่นของเขาเราต้องเหมือนกับว่าต้องมีผู้ใหญ่นั่งอยู่ข้างๆด้วยแต่เราไม่ได้แบบอะไรอะไปไปสอดส่องอะไรเขานะเราก็นั่งเล่นเกมนั่งอ่านหนังสือของเราไปเพียงแต่ว่าหูเราแอบฟังอยู่ข้างๆแอบฟังอยู่เขาทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะก็ก็เป็นไอเดียที่ดีนะคะต้องบอกว่าสัมผัสได้นะคุณเอ็มสัมผัสได้ถึงถึงความใส่ใจนะคะแล้วก็ของคุณแม่นะคะแล้วก็ความให้อิสระกับลูกนะคือเราให้อิสระก็คือให้เขาไปจัดการเวลาเองแต่เราก็ทำในขอบเขตของบ้านเราที่เราตกลงร่วมกันนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะที่ที่ขอบคุณคุณแม่แตงมากเลยเนาะว่าที่มาแชร์ในวันเนี้ยเนาะแล้วก็เห็นว่ามันก็มันก็ได้ผลนะคะ แล้วทีเนี้ยค่ะอยากถามคุณแม่ว่าเอ๊ะระหว่างที่คุณแม่ทำใช้ใช้อ่าเรามีกฎข้อตกลงกับลูกๆแล้วค่ะมันมีปัญหาหรืออุปสรรคอย่างอื่นเกิดขึ้นด้วยไหมคะในการใช้สื่อออนไลน์
อืมเอาช่วงแรกๆค่อนข้างเป็นประเด็นกับคนเล็กคนเล็กนี่คือคนโตเขาจะเริ่มเข้าใจละโอเคคุยกันรู้เรื่องแต่คนเล็กนี่อาจจะงอแงนิดนึงค่ะในเรื่องการเข้าไปเล่นเพราะว่าเขาจะจะเล่นน่ะก็อยากจะเล่นผมจะเล่นเด็กเด็กเด็กผู้ชายผมจะเล่นจะไม่ไปไหนจะไม่ออกไปกินข้าวจะนั่งเล่นก็ต้องคุยกันในช่วงต้นๆนิดนึงนะคะแต่ตอนนี้พอเขาเห็นพี่สาวโอเคพี่สาวปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่เราวางไว้
อืม อืม
คนน้องก็จะค่อยๆซึมซับแล้วก็ค่อยๆอ่ะโอเคพี่พี่วางมือถือละโอเคผมวางบ้างแล้วก็ไปขี่จักรยานกันไปไปเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะสองคนพี่น้องจะจะช่วงนี้เริ่มดีขึ้นบ้างค่ะเริ่มห่างจากสื่อมากขึ้นค่ะ
อ่านอกจากบ้านนี้นะคะจะมีมีขอบเขตเนาะขอบเขตที่ตกลงร่วมกันข้อตกลงร่วมกันแล้วนะคะเมื่อกี้คุณเอ็มเห็นอีกอย่างหนึ่งค่ะก็คือในเรื่องของการสื่อสารนะคะอืมก็คืออยากได้อะไรก็ก็บอกคนเล็กไปเนาะว่าคุณแม่อยากให้ไปทำอะไรใช่ไหมคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นก็คือเด็กคนเล็กเนี่ยเขาก็เริ่มเรียนแบบกับคนพี่อ่าใช่ไหมคะถ้าเรามีกฎที่มีทำสม่ำเสมอใช่ไหมคะ ลูกคนเล็กก็จะเลียนแบบไปด้วยแล้วมันก็ทำให้เราจัดการกับลูกเนี่ยเออเรียนอ่าได้ง่ายขึ้นใช่ใช่ค่ะเออแล้วคุณแม่คิดว่าในประเด็นในเรื่องของสื่อสังคมออนไลน์อะค่ะมีอะไรที่น่าเป็นห่วงหรือว่าเป็นกังวลไหมคะ
ได้ง่าย ค่ะก็จะค่อนข้างกังวลกับคนโตนิดนึงนะคะด้วยความที่เขาเริ่มเป็นวัยรุ่นเริ่มที่จะเล่นเกมที่ออนไลน์นะคะเริ่มมีปฏิสัมพันธ์กับคนในเกมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็กังวลนิดนึงว่าเอ๊ะเขาเป็นใครที่ลูกคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้จะขอคำปรึกษาจากคุณหมอนะคะว่าจะมีวิธีการแนะนำยังไงในเรื่องของการที่จะพูดคุยกับลูกนะคะเกี่ยวกับโอกาสที่เขาจะไปพบเจอเพื่อนออนไลน์หรือใครก็ตามที่เราเราไม่รู้จักเนี่ยค่ะ
อืม
คุณหมอพอจะแนะนำสักนิดนึงได้ไหมคะ
อ๋อจริงๆค่ะก็เป็นอาจจะใช้ได้กับทุ ทุกสื่อทุกแพลตฟอร์มนะคะหนึ่งเนี่ยอย่างแรกที่คุณแม่ทำดีอยู่แล้วในเรื่องของการสังเกตนะคะดูซิว่าเอ๊ะลูกเราเล่นแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่เปลี่ยนไปไหมเช่นพฤติกรรมทางกายกินอยู่หลับนอนเขาเป็นยังไงนะคะหรือว่าพฤติกรรมทางใจเนาะจากที่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับเราเนี่ยหลังๆนี้เริ่มเริ่มไม่ค่อยจะมาคุยด้วยและเริ่ม ลูกไม่เหมือนเดิมอ่ะเออถ้าคนคนแม่คนเป็นแม่คนใกล้ชิดก็จะรู้อยู่แล้วว่าเอ๊ะทำไมลูกเราไม่ค่อยคุยเลยเนาะช่วงหลังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือถามอะไรก็ดูหงุดหงิดง่ายนะคะประเด็นที่สองค่ะก็คืออ่าถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกันแล้วนะคะการสื่อสารเนาะก็คือถามเขาได้เลยว่าเอ๊ะเล่นเกมอะไรอยากรู้จังเลยเล่าให้ฟังหน่อยสิอ่าอันนี้เราก็จะได้ข้อมูลเนาะมันเป็นเกมลักษณะไหนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะจริงๆก็คือชวนเขาคุยได้เลยเนาะในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้เนาะจริงๆเราอาจจะไม่ได้ไป มาเป็นเหมือนคนที่ต้องมาแบบ มาบอกเนาะว่าลูกทำอะไรหนึ่งสองสามสี่เล่นเกมกับใครอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราในเชิงในเรื่องของการคุยแลกเปลี่ยนกันเนาะเออในเรื่องของเอ๊ะแล้วถ้าเขามาเราอาจจะใช้สถานการณ์ก็ได้นะสมมุติว่าคุยคุยอยู่เขา เขาขอที่อยู่หนูขอเบอร์หนูอย่างเงี้ยหนูจะทำยังไงอ่ะเนาะอันนี้มันก็เหมือนการเป็นการคุยแล้วก็การสอนไปในตัวนะคะอันเนี้ยก็คือมันสามารถทำได้เลยเนาะเออเราเราก็แค่แบบ เอ่อจริงๆอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าเตือนแต่ว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันละกันเนาะเพราะว่าบางทีถ้าเราถ้าเป็นฝั่งคุณแม่หรือฝั่งผู้ปกครองพูดอยู่ฝ่ายเดียวอะเด็กก็อาจจะอุ๊ยฉันไม่มีโอกาสได้พูดเลยฉันไม่มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนเลยนะคะเราเราก็รู้กันอยู่แล้วนะว่าวัยรุ่นต้องการอิสระนะต้องการแบบแลกเปลี่ยนไอเดียนะคะอันนี้สิ่งหนึ่งก็คือที่คุณเอ็มอยากฝากไว้ข้อหนึ่งนะก็คือสังเกตพฤติกรรมลูกของเราเนาะเขาเล่นเกมอะไรเขาทำอะไรแล้วเขาเปลี่ยนไปไหมนะคะข้อที่สองนะคะพูดคุยกับพูดคุยกับลูกเนาะแต่พูดคุยกันบนความสัมพันธ์อ่าอันดีนะอันเชิงบวกนะคะที่ที่เราเคยพูดกันไปใน อี พี ก่อนๆนะคะในเรื่องของการสื่อสารการสะท้อนอารมณ์นะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือแชร์ซิว่าสิ่งที่ลูกเล่นเนี่ยเออลองอาจจะตั้งคำถามเขาก็ได้เนาะว่าเอ๊ะถ้ามีคนเพื่อนๆเขาชวนชวนหนูมาเล่นเกมที่บ้านเงี้ยหนูจะไปไหมหรือว่าเออสมควรไหมที่หนูจะโพสต์ข้อมูลส่วนตัวแลกเปลี่ยนข้อมูลส่วนตัวกับคนที่หนูไม่รู้จักนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นไอเดียคร่าวๆเนาะก็สามารถปรับได้ตามแต่ละบ้านตามแต่ละบริบทค่ะ
โอเค ก็เป็นไงบ้างครับครูครูแตงวันนี้ได้ไอเดียไป
ค่ะ ได้ไอเดียในการดีเลยค่ะ จะได้กลับไปลองพูดคุยในเชิงบวกนิดนึงเพราะปกติตัวเองจะเสียงแข็ง จะค่อนข้างดุ <chuckles> ก็จะจะลองเชิงบวกนิดนึงกว่าเดิมค่ะ ก็จะลองพูดคุยดู
ก็วันนี้นะครับเท่าเท่าที่ฟังบทสนทนาระหว่างพี่เอมนะกับครูแตงเนี่ยตัวผมเองนะก็สามารถที่จะเอ๊ะพอจะสรุปได้นะว่าเป็นสูตรง่ายๆนะสี่สอนะอาจจะมีสอแรกสำคัญมากคือการสั่ง ร่างกายอารมณ์จิตใจอะไรต่างๆของเด็กเปลี่ยนไปไหมนะครับในการใช้สื่อสังคมออนไลน์นะสองตัวที่สองนั้นมันมีความรู้สึกว่าในครอบครัวต้องมีความสัมพันธ์อันดีนะความสัมพันธ์เชิงบวกมันก็จะนำไปสู่การสื่อสารสอตัวที่สามนะซึ่งการสื่อสารก็มีความสัมพันธ์สำคัญนะที่คุณพ่อคุณแม่คงต้องสื่อสารกับลูกอย่างสม่ำเสมอนะแล้วก็อีกสอหนึ่งก็คือสมมุติสิลองสมมุติสถานการณ์ขึ้นมาว่าเออถ้าถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้เนี่ยจะมีการแก้ปัญหาอย่างอย่างไรนะเพราะฉะนั้นมันมันเหมือนเป็นสมมติฐานนะที่ที่คุณแม่สามารถที่จะตั้งและพูดคุยกับลูกบนพื้นฐานของความสัมพันธ์อันดีมีการสื่อสารที่ดีระหว่างกันภายในครอบครัวก็ก็น่าจะทำให้สถานการณ์ตรงนี้ดีขึ้นเนาะทำให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะวันนี้ก็ขอบคุณพี่เอมขอบคุณพี่แตงนะครับคุณครูครูแตงนะที่เข้ามาเป็น case study ให้กับพวกเรานะแล้วก็ผู้ปกครองอีกหลายๆคนที่ในช่วงเวลาปิดเทอมน่าจะเผชิญกับปัญหาลูกใช้สื่อสังคมออนไลน์นะค่อนข้างเยอะนะก็ได้ไอเดียกันไปนะครับแล้วเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเปิดภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็จะพบกับรายการเพื่อนคู่ใจผู้ปกครองนี่แหละแต่เราอาจจะมีการปรับรูปแบบอะไรใหม่นะเพื่อให้รายการมีความน่าสนใจมากขึ้นแล้วเราก็ยังคงพบกับพี่เอมของเราคนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ